อ่ะพี่ไก่ครับ
อ้าวโบ๊ทว่าไง
ทำอะไรอยู่อะครับ
อ๋อเนี่ยกำลังอ่านข้อมูลเกี่ยวกับสภาวิศวกรอยู่นี่ไง
แล้วสภาวิศวกรเนี่ยคืออะไรครับ
สภาวิศวกรเนี่ยนะก็เป็นองค์กรที่รับรองความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมรวมไปถึงวิธีการช่วยเหลือแนะนำเผยแพร่และก็ให้บริการด้านวิชาการต่างๆแก่ประชาชนไง
โอ้ แล้วบทบาทหน้าที่ของสภาวิศวกรนี่มีอะไรบ้างอะครับ
อืม
สภาวิศวกรนะครับก็ รับหน้าที่ต่อมาจากคณะกรรมการควบคุมการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมนะครับซึ่งแต่เดิมนี้ อยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทยแล้วก็ดำเนินงานตาม พระราชบัญญัติสองห้าศูนย์ห้านะครับหลังจากที่ ก่อกำเนิดเป็นสภาวิศวกรนะครับก็มีพระราชบัญญัติวิศวกรสองห้าสี่สอง มารับช่วงต่อนะครับหน้าที่หลักในการดำเนินการของสภาวิศวกรก็คือในเรื่องของใบอนุญาตการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมนะครับโดยภาพรวมแล้วเราจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกของวัตถุประสงค์ก็คือในเรื่องของการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมเราจะต้องพยายามดำเนินการให้มีมาตรฐานการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมที่เป็นสากลอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเราจะมองถึงเรื่องของการศึกษานะครับเพราะว่าการศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ ก็จะเป็น ผู้ผลิตวิศวกรออกมาการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมก็จะต้องมาผ่านสภาวิศวกรนั่นเองนะครับเสมือนหนึ่งว่าเป็นผู้คอยตรวจสอบดูแลนะฮะว่าการประกอบวิชาชีพนั้นจะต้องเอ่อถูกต้องแล้วก็ไม่เกินกว่าขอบเขตอำนาจหน้าที่ของตนเองครับ
มีข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาด้านวิศวกรรม สามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี โอ อี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน ซี โอ อี Thailand สภาวิศวกรพัฒนาความรู้คู่จรรยาบรรณสร้างสรรค์สังคมไทยก้าวไกลสู่สากล